สวัสดีครับอยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อนะครับ ลงบ่อหน่อยแล้วกันวันนี้ครับ ขึ้นบ่อหน่อยครับ ไอฮิงหรือเปล่าครับ คิวใคร ถอยมา จะกระ เฮง ถอยมา โอ้ยสงสัยจะร้อนครับหลับหรือเปล่า เอกสักหน่อยสิ เล่นขี้ครับวันนี้เล่นขี้ อะไรของเขาวะเนี่ย เอาเดี๋ยวมาดูไอ้เฮงบ้างครับเล่นขี้คักๆครับ สลอก็อยู่ครับยังไม่ลงกับเขาเลยเนี่ย สอบไปเอารถลงมาสอ ฮะ
เอามาทานไหนทำมา ไป
ฮะ
ทำมาตั้งไว้
ขับบ่เป็น
กัน
คือกันบ่เกียร์ยังไงเกียร์ขึ้นลมหิ้งบ่ เกียร์ขึ้นลมหิ้งบ่
เออคือกันเลย เราทาน
ตั้งไว้นี่ละ
ตั้งไว้ก็ได้ รถหันไปนั่ง
โอเคครับเดี๋ยวมาดูไอ้เฮงก่อนเลย เป็นยังไงจะขึ้นได้ไหมครับ
แรง
โอ้เอาใจขี่ตมเลยเนาะ <laughs>
งานนี้มีหอบ
โอเคครับมาแล้วโอ้ ควันดำควันดำ สนั่นเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวก็จมตรงนี้แหละ ต้องมีสักคน
โอ้ใจกันเขา
เอาแยกกันเลยวันนี้เอา <laughs> อย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกันใจเย็นๆ
เฮ้ย
โอ้หน่วมเนี่ยมึงนี่
โยมมีแจ้ง โอ้การบุก
โอเคครับเดี๋ยวดูจากตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะไปลองขับรถสลอหน่อยครับ ว่าจะแรงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า โอ้ยสิครับเป็นมาล้อข่อยนี่ โอ้ย โอ้ยกล้อเลยครับ แรดแรด โอ้สนั่นสนั่นสนั่น นี่เดี๋ยวก็มีคนจมตรงนี้แหละ ไปมา โอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวให้มือกล้อง จำเป็นมา หมุนแทนครับ <laughs> เดี๋ยวไปขับรถสลอดูก่อนครับ เอามาเลย หมุนไม่ซื้อไหมจับตรงนี้
เออ
มันนั่นหลัก
เปิดกระจกนะ เปิดกระจกลง อยู่ไหมครับคันนี้ครับ อยู่ไหมครับ โอ้แรงครับคันนี้แรง หมูน้อย ขับรถสลอครับ ถอยมาแล้วครับ
ใช่ครับ
หมูน้อยครับ
โอ้ยไง
ไง
อยากลองรถสลอครับ
โอ้ ผมว่ะ
บุ้มบุ้ม
มีตมว่ะ มีกระบะได้มาอันแดงไหม
หิงมาแล้วครับ เฮ้ยมันถอยลงไหนวะ ตั้งที่ซุ่มเลย เย็นเย็น โอ้ เฮ้ยตกแล้ว
ไปลุง
นี่จับมาหมุนกล้องให้หน่อย
ไม่กล้าจับเธอ ไปจับอ่ะ เอามาใส่ ขนาดขับรถแหมตามไม่ได้เหมือนเกียร์นี่
ฮะ
ขนาดขับตายัง
ได้นะครับหนึ่งตัว
ไหนยกขึ้นเลยได้หรอ แล้วใส่เลย ใส่ที่เหลือ
เฮ้ย
อะไรกลัวเอียนตะกี้เอียน เพิ่งค่ะไปเลย
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยม หมูน้อยมาแล้วครับ
พอรถมาเลย
ดู
พอรถมาแพ้
ลงมาหน่อยเลย ยิง
โอ้แรงแรงครับแต่ว่าขาสูงไปหน่อย
ถ้าไปอยู่ข้างๆเล่นมือถือเพลินๆนี่บีบมานี่เหี่ยวหยอดเลยนะคะนี่ ตกใจ ก็ได้ยินบ่พี่น้องตกใจจนเหี่ยวหยอดนะคะ ฮะ หมุนมาหมุนนะมาหมุนโทรศัพท์นะ เฮ้ยขี้ต้มขี้ต้ม ขี้ต้ม
โอ้น้องแรงขึ้นเลยครับ คนขี้ครับ
ต้ม
หิงแม่แล้วครับ
หมู ไปจับปลา ไปจับปลาอะไรวะ ตัวอย่างใหญ่กลัวปลาไหล กลัวแต่กินนะคะ ร่างตลอด
โอเคครับก็แรงอยู่ครับแต่ว่า คลัตช์จะต่ำไปนิดนึงรถสรอ เอ้ยคลัตช์จะสูง หรืออาจจะเป็นเพราะผมขับรถคลัตช์ต่ำก็ได้ครับรถผมคลัตช์มันต่ำนะ โอเคครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ